เอ๊ะ ใครมาเขียนไว้อีกนี่ เก้าหกห้ากับหกศูนย์นี่ เอ๊ะใครมาเขียนไว้เนาะ
เก้าหกห้า เก้าหกห้ากับหกศูนย์เก้าหกห้ากับหกศูนย์ครับกระเป๋าผม กระเป๋าตัวนี้ทำ YouTube เลยนะนี่วิ่งทำ YouTube เนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
อาจารย์ครับนี่ผอ.กองช่าง
อ๋อ
ได้ใจเอียเหมือนกันเฮงเฮงรวยรวย ครับขอบคุณ
เดี๋ยวถ้าเขาไปผมจะฝากพระให้องค์หนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเขาไปบ้าน
ครับพักพวกกันทั้งหมดเลยก็เป็นผอ.กองช่างที่นี่ฮะตลาดใน
ได้เดี๋ยวถ้าถ้าทางนี้ไปผมจะฝาก
นี่ตัวเลข
ผมไม่ได้เอามา
เก้า
พระนาดูนพุทธกวัก
เก้าหกห้ากับหกศูนย์
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นบ้านเลขที่แกบอกนี่ยัง
เออสีจมูก
สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่แต่วันนี้เลขสวย
ปีนี้เราจะได้มีเงินแสนเงินล้านกับเขา
ใคร
ทั้งสองคน
มีแต่ปีนี้นะ
เออสาธุครับ
ครับครับโชคดีโชคดีโชคดี นี่อะไร น้ำหมาก
เติมโทรศัพท์ลงไปเลย
สาธุสาธุครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่สังขะครับ
โอ้นี่เสร็จงานนี้แวะไปบ้านผมไม่โจ้พาไป
แกออก
ฮะ
ผมจะให้พระนาดูนพุทธกวักไปทาสถาน
มากับร้านเฉย
ติดต่อการงานเขาดี ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปไหนโควิดเลย มาได้งั้นไม่ได้อยู่บ้าน
เอ๊ะ ใครมาเขียนไว้อีกนี่ เก้าหกห้ากับหกศูนย์นี่ เอ๊ะใครมาเขียนไว้เนาะ
เก้าหกห้า
สงสัยปลวกมาขึ้นแน่เลย ขึ้นเป็นตัวเลขเลยปลวกมา
ครับเนาะ โอ้ พอจะเป็นเจ้านายเขาได้เออเอา
ดูอาจารย์เจอปุ๊บตึ้งตึงตึ้งตึงเลย
อืม เข้าเลยเข้า
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ อาจารย์หาเครื่องแฟนหน่อย ตึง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 
ครับเลย
กลับเลย
วันนี้แม่เมียไม่อยู่โอ้เมียไม่อยู่
แม่เมียไม่อยู่
เก้าหกห้ากับหกศูนย์เก้าหกห้ากับหกศูนย์
อยู่จะรอแม่เมีย
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยู่ไกล
อยู่ไกล โจ้ครับอย่าลืมของฝากผมนะครับ ไอ้แฟนไอ้
เออ
นี่ มองมองไปเมื่ออาจารย์นี่ส่องผีเลยว่าจะถ่ายเออว่าจะ
ท่านธนสาร
ครับผม
เออว่าจะถ่ายแบบแบบนะโอ๊ตถ่ายอ่ะ วันนี้เจอกับอาจารย์เรนนี่ อาจารย์เรนนี่มาส่องผี
เอากู
ไอ้ โอ๊ตก็ทำแบบนั้นเลย
มนมน
แพงเพชรวันนั้นตีสามคนกล้าลงจากรถ
ไอ
แล้วมึง
เขาไปถวายเงินแม่เขาไม่ใช่หรือ
ไม่เกินไปแล้ว
ไม่รู้แล้วเห็นก็ลงข่าวว่าห้าสิบล้าน
จริงเหรอไม่ไปวัดไม่เห็นพูดอะไรเลย
ไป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 เจอขาตรงนู้นไปไปนู้นไปนู้นไปไป ไปไปไปลุกไปมามามา
บ้านเราฮะลูกหลานบ้านเราเนาะ อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันละไม้คล้ายวันเกิดเราไม่เคยจัดวันเกิดกับเขาเพราะว่าเกิดมาไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าเป็นลูกกำพร้าเกิดมาพ่อแม่ก็ไปหมดแล้ว แต่ว่าก็มีได้มีโอกาสนะครับความฝันของชีวิตก็อยากจะเป็นนักข่าวก็ได้ทำข่าวทีวีหลายช่องมากนะครับแล้วก็ได้สร้างทีมงานนักข่าวเยอะมากกว่าแปดสิบชีวิตนะแล้ววันนี้เอง ผมก็ ขอเชิญนายกสมาคมสุรินทร์นิวด้วยนะมารับเงินจากผมด้วยนะ วันนี้ตั้งจิตตั้งใจครับบริจาค หนึ่งแสน บาทให้กับสมาคมสุรินทร์นิวและน้องผมที่ปายฮะบริจาคอีก สามแสน บาทรวมแล้วเป็น สี่แสน บาทในการตั้งต้นสมาคมสุรินทร์นิวครับ และนอกจากนั้นครับ เราได้ทำโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือครับผ่าน อาอาจารย์ทาเยผ่านโจ้ชนินทัศน์ภูแก้วร่วมกับ YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีนะเป็นตัวรวมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ แม่พันธุ์เนี่ยจะไม่ขายแต่ว่าเป็นการขยายพันธุ์เพื่อเรียนรู้นะแต่ว่าทุกอย่างเป็นทรัพย์สินของสมาคมสุรินทร์นิวนะอ่ะตอนนี้ขอเชิญอ่ะพี่อูอยู่ไหนพี่อู
ไปใส่เสืออยู่ใส่เสือ
อ่านายกฮะนายก
ใส่เสืออยู่พี่โจ
อ่าโอ้ใส่เสื้ออยู่ใช่ไหมอ่าพระอาจารย์ผมอีกท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมากๆเลยคือปู่ฤาษีป้อมนะพูดอะไรกับพี่น้องนิดหนึ่งฮะเชิญครับปู่ครับ
ใส่เสืออยู่
แล้วก็เห็น ความสมัครสมานของ สมาชิกนะครับแล้วก็ พวกเราที่เป็นชาวบ้านนะครับด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับทำให้ประเทศไทย สามารถพ้นโควิดมาได้และตอนนี้ก็ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจของพวกเราทุกคนซึ่งจะต่อ ต่อต้านโรคนี้ไปนะครับวันนี้ก็ขอให้พวกเรา ทุกคนนะครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เพราะเสนียดจังไรวินาศสันติคิดในสิ่งใดหวังในสิ่งใด ในทางที่ดีจงประสบผลสำเร็จพุทโธทะลุโป่งฟ้าพุทธาโป่งดินโป่งมหาสายถึงพุทธอาการพุทธะเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดสำเร็จสำเร็จอนุโมทา มิสาธุสาธุครับเป็นโรคโรคไตของลูกของหลานนะครับผมครับผม
เชิญเชิญพระอาจารย์หน่อยครับ จะได้รู้ที่ไปที่มาของกิจกรรมในวันนี้ครับพระอาจารย์ครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม มาจะสู้นะทำกิจกรรมร่วมกัน คนหนึ่งที่ ใจโทษที่คนรู้จักสุรินทร์นิว อีกคนหนึ่ง มีไอทีช่วยสังคมต่อไป ตรงไหนที่เดือดร้อนเรามาก็จะไป ตรงนี้จะไปด้วยกันเกือบทุกวัน ไปทั่วตามภาษา คนมีอ่างถ้าไม่มีงานก็นอนเฝ้าวัด ลูกมันมีค่า แต่ออกนอกอ่างนั้นไม่มีค่า เช่นน้ำไหลผ่านถ้าน้ำนิ่งมันไม่มีประโยชน์ มันจะเน่าถ้าน้ำไหลผ่าน มันจะไม่เน่าปลาก็ฟื้นฟู เช่นเดียวกันมีของมาก็แจกไปหรือของใหม่มา อันนี้คือยกตัวอย่างเปรียบเทียบ ว่าน้ำก็ดี เพราะฉะนั้นโยมทุกคนมีเรือน้อยแล้ว มีเยอะให้สมาบ้างนะ อะไรไหลผ่าน นะแค่นี้แหละมาเป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมของ มูลนิธิที่จะตั้งต่อไปเออเจริญพรแค่นี้แหละไม่ต้องพูดมาก
สุรินทร์นิวนะครับ แล้วก็ขอเชิญ ดรพิเชษฐ์ภูแก้วนะครับ ก่อนอื่นก็จะเป็นสัญญาการยืมทรัพย์สิน พันโคพื้นเมือง นะฮะ ลูกผสมนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบืออีกหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยฮะ คือตามสัญญานะครับ ก็จะมี แม่พันโคสามนะร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าพัน บาทครับ ตอนนี้ประธานชมรมชมรม ผู้สื่อข่าวสุรินทร์นิวฮะ มอบเงินนะซึ่งเป็นเงินของโจ้นะหนึ่งแสนบาท แล้วก็เงินจาก น้องนุชนะน้องนุช นุจรีสิริปิยะคุณานนท์นะก็จะเป็นซองเปล่าๆก่อนแต่ว่าเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะอ่ะ คุณ นายดาบพลสายกระสุนฮะรับมอบเงินหนึ่งแสนบาทให้กับนายกสมาคมครับ นะก็เนี่ยฮะหนึ่งแสนบาทนะตบมือให้กำลังใจครับ จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็สานตามรอยบาทศาสตร์พระราชาต่อไปในการทำโคกนาโมเดล และก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมเรียนรู้นะเร็วๆนี้ในเนื้อที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไร่นะครับในอนาคตนะอ่ะต่อไปฮะ โจ้เป็นตัวแทนของคุณนุจรีนะสิริปิยะคุณานนท์ บริษัทจำกัดชัยมวีปายรีสอร์ทนะรีสอร์ทมูลค่า สามสิบ กว่าล้านที่อำเภอปาย
ตบมือดีดีด้วยนะครับดีด้วยนะครับจากปลายเลยนะครับสามแสนบาทครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับอ่ะตอนนี้ดำเนินการแจกจ่ายเลย
อ่านะครับทีนี้มาถึง หรือตัวแทนตัวแทนของพี่โก้นะครับ
อาจารย์ป้อมเลย
อันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับจากจากเจ้าภาพขอมาเลย
อะไร
มีคนยืมเลี้ยง
อ๋อ เย็นโฟเลี้ยง
ทีนี้นะครับทีนี้ผมจะแล้วท่านอื่นๆนะครับที่ไม่มีรายชื่อจาก จากทีมงานกู้ภัยนะครับทีมงานกู้ภัยอำเภอสังขะนะครับอำเภอสังขะนะครับผม อ่านะครับ
อ่าโอเค
โอเคครับผมนะครับลำดับต่อไปนายคำนึงมรกตนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วครับคุณลุงคำนึงมรกต
ให้ลุงนะแพ็คหนึ่งด้วยลุงมาเลยฮะ
แล้วก็น้ำนะครับเดี๋ยวคุณลุงไปรับน้ำต่อทางด้านนู้นแพ็คหนึ่งนะครับก็จะมีไข่เป็ดหนึ่งแผงนะครับไข่เป็ด โยมมรกตวัฒนศักดิ์ อ่าต่อไปวัฒนศักดิ์มรกต รับแล้วนะครับวัฒนศักดิ์มรกตต่อไปนางฉลองมะลิหอมอยู่ไหนครับฉลองมะลิหอม อยู่บนบ้านนะครับตัวแทนรับไปด้วยนะครับตัวแทนรับไปด้วยนะครับ นางฉลองมะลิหอม ลำดับที่สิบสามนางเฉลียวถูกคดียกมือขึ้นรับแล้วรับแล้วใช่ไหมครับนางเฉลียวถูกคดีนางจามทางดีนายปรวงเติมกล้าปรวงเติมกล้านะครับด้านนี้เลยนั่งอยู่ใกล้กันเลยนะครับปรวงเติมกล้า นางพรพัฒน์ปรุงเกียรติยกมือขึ้น อะไรนะครับ รับแทนได้นะครับรับแทนได้นะครับ มาเอาเลยครับหยิบไปเลย หยิบไปเลยนะครับเอาไปเลยตามใจเลย ครับผมเดี๋ยวพิธีกรขอหยิบก่อน
ตัวนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นแหละคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ
พิธีกรมันจะมาเลย
ฮะ ตัวนี้อะไร
วี
หวีผมใช่ไหม อ๋อหวีผม เอาเอาครับ รับมอบเรียบร้อยโชว์
มอบเรียบร้อยฮะมอบเรียบร้อย โอเคครับ
อยู่ได้ทั้งคืนนะครับอยู่ได้ทั้งคืน
อ่า
เอาออกได้ไหม
โลคะโยคีฤาษีเมืองช้างมีใครรู้บ้างโบราณกำแพงดินเก่ามีชายหนึ่งเขาฝึกตนเป็นฤาษี ร่างกาย
กระเป๋าผม กระเป๋าตัวนี้ทำ YouTube เลยนะนี่วิ่งทำ YouTube เนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ ครับ โอ้โหนี่นะครับสาธุ
วันนี้อยากได้พาไปเอาจักรจันทร์
สาธุ
ว่าจักร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออจัน
ล้น
เนี่ย
อาจารย์ครับไปเจิมรถกู้ชีพให้น้องๆหน่อยครับ
รถกู้ชีพ
แป๊บหนึ่งเนาะ
ขับมาดิ
ครับ
หัวหน้าแป๊บหนึ่งเนาะ
ได้ได้ได้
กระเป๋าก่อนนี่กระเป๋า นี่ นี่อาจารย์ฤาษีป้อมนะคะเจอกระเป๋าตังค์บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่า ทดลองมาเองแล้วทดลองที่ท่านเนาะเคยเห็นจริงๆมาแล้ว
อืม เงินไหลมา
นี่ก็คือกระเป๋า
ทองไหลมานะครับ เข้ากระเป๋านะครับ นี่ครับ
ก็คือ
ตอนนี้ผู้คนก็ให้
เจอแล้วคือเงินทอง
ไอเดียว
อาจารย์นะครับ
ยกลำโพงมา
สักยันต์ใส่กระเป๋าให้นะครับ
มาเก็บ เงินอยู่
นะครับ
ไอ้บิ๊กมายกลำโพง หาหายากเด้อสิ่งนี้มันไม่ใช่มีง่ายๆนะ ที่ที่เขมรมีอยู่
เอ้า เนี่ยเจอตัวเลขอ่ะ นี่เลขอะไรเนี่ย
ตอนนั้นคือ
เก้าหกห้าหกศูนย์
ร้อยเดียวแล้วปี ได้ ได้มา ตัวปุ๊บ ได้ เอาเงินร้อยหนึ่งไปเสี่ยงโชคได้เงินมาห้าพัน หนูงงไปหมดแล้ว ถ้าไม่ใช่เอาเงินร้อยหนึ่งไปเสี่ยงโชคแล้วได้เงิน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เส้นผ่าเข้ามา เส้นผ่าเข้ามา โอ้เส้นผ่าเข้ามาครับ
ตอนแรก พระฤาษีจะ กำลังจะกลับตำหนักนะคะ ของแท้ของแท้
อื
ใครจะ
ม
ไหนรถ
อยาก
อ่ะ
กู้ภัย
เจอ อยากเจอ ท่านนะคะเจอกันให้ได้
ขับมาเลย
จะอยู่ตรงหัวมุมเลยตรงโค้ง
สำนักท่านอยู่ตรงไหนนะปิน
ตรงซอยกำแพงค่ะเข้าไปก็สุดเกือบสุดซอยเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นสำนักท่านเลยอยู่ตรงโค้งพอดีเลยที่มีต้นไม้เยอะๆมีพระติดกำแพงเยอะๆลายแปลกๆประหลาดนั่นแหละค่ะของท่านเป็นจุดเด่นของที่นั่นอยู่แล้ว
อ๋อ ตรงมุม อ๋อ ครับ เข้าไปเจอเลยจนจนถึงกลางกลางซอยฮะ
เข้าไปเจอเลย ใช่ค่ะ จะมี ไม้ศักดิ์สิทธิ์ ของศักดิ์สิทธิ์
นี่ใหม่เซ็นอะไรเนาะนี่ สาธุ สาธุ อ่ะ
ท่านไม่ได้เพียงแค่
โอ้โห
และเราจะรวยงวดนี้ค่ะลงกลุ่มให้ค่ะดูหมายเลขด้วยนะคะ
ดูหมายเลขก่อน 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 ครับ
ค่ะ งวดนี้นะคะสิบหกกุมภามาแน่อาจารย์ใหม่ confirm
confirm
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
มีหนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ย
นี่ไงมีหนึ่งแล้วก็มีเจ็ดค่ะ
เออ เนี่ยศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สิบหกกุมภาแล้วเรามาลุ้นกันค่ะ
หนึ่ง เจ๊ใหม่ confirm
เจ๊ใหม่ confirm ค่ะ
เออ